Si eres valiente por mí, déjalo todo por mí y ya no volverás a estar pendiente de mí. Han terminado ya años de soledad que ya no volverán si tú me quieres aquí.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ จากที่กู๊ดได้ลองสังเกตดูนะคะ กู๊ดว่าร้านอาหารที่คนไทยนิยมเข้ากันมากที่สุด จนบางครั้งเนี่ยนะคะ ต้องเข้าคิวรอเลยก็คือร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะ วันนี้กู๊ดก็เลยมีเมนูเทมปุระที่สามารถทำง่ายๆที่บ้านได้มาฝากคุณแม่บ้านกันค่ะ
De principio a fin, que yo contigo quiero ser tan feliz. Si
I walked all morning to lift my heart.
เทมปุระนั้นนะคะ พวกเราก็มักจะคิดว่าเป็นเมนูของประเทศญี่ปุ่น แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ เมนูนี้มีต้นตำรับมาจากประเทศโปรตุเกสค่ะ แต่ว่าเมนูเทมปุระของกู๊ดในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะใช้ส่วนผสมง่ายๆค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาไปหาซื้อ เสียเวลาผ่า เสียเวลาล้างเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมีการใช้นี่เลยค่ะ ทูน่านะคะ มาเป็นไส้ของเทมปุระค่ะ
Sometimes
ขั้นแรกเลยเราก็จะเอาทูน่าในน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยนะคะ มาแกะออกก่อนค่ะ แล้วก็บีบเอาน้ำมันออกนะคะ ต่อมาเราก็จะเอาส่วนผสมนะคะ ซึ่งก็จะมีมันฝรั่งบดค่ะ ผักชีหั่นฝอยนะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ ทีนี้เราก็จะเหยาะเกลือลงไปนิดนึงค่ะ ตามด้วยพริกไทยดำค่ะ โอเคค่ะ พอเราผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำอะไรสนุกๆกันนะคะ นั่นก็คือการปั้นให้เป็นลูกบอลค่ะ เหมือนกับลูกชิ้นค่ะ ก็จะปั้นนะคะ เอามาใส่ไว้ในมือค่ะ แล้วก็ปั้นนะคะ ให้เป็นลูกบอลกลมๆค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ จะเอาลูกกลมๆเนี่ยแหละค่ะ ไปชุบไข่ค่ะ พอชุบไข่เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาชุบเกล็ดขนมปังค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเอาเทมปุระของเรามาทอดค่ะ ทูน่าที่กู๊ดใช้ในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมก็เป็นทูน่าในน้ำมันถั่วเหลืองค่ะ ที่ต้องใช้แบบในน้ำมันนั้นนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมนะคะ ก็เป็นเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำเมนูที่เป็นการปิ้งการทอดค่ะ ก็เหมาะมากนะคะที่มีน้ำมันอยู่แล้วค่ะ สำหรับน้ำมันถั่วเหลืองนั้นนะคะ คุณผู้ชมก็ดีกับร่างกายของเรามากค่ะ เพราะว่าเป็นน้ำมันจากพืชค่ะทำให้ไม่มีไขมันแบบอิ่มตัวนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ พูดถึงประโยชน์ของทูน่าแล้วนะคะ มีประโยชน์เยอะมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่าทูน่ามีโอเมก้า 3 ค่ะ ซึ่งช่วยนะคะทั้งเรื่องของการบำรุงสมองค่ะ ใครที่คิดอะไรไม่ออกนะคะ หรือว่าหลงหลงลืมๆเนี่ย ลองหันมาทานทูน่าดูนะคะ แล้วก็ยังทำให้เรานั้นลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ด้วยนะคะ และถ้าใครนะคะมีข้อสงสัยอะไรหรือว่าดูไม่ทันนะคะ สามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจของเราด้านหน้านี้เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทั้งเมนู ข้อมูล และก็ผลิตภัณฑ์จาก TUF ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
Hey there, sunshine, lift my heart.